บ้านเนี่ยมันเริ่มกว้างขึ้นทุกวันทุกวันแล้วสินะ วันแรกก็หายไป1คน แล้ววันถัดไปหายทีเดียว2คนเลย เศร้าใจจังเวะ <laughs> แล้วตอนนี้ก็เหลือสมาชิกในบ้านแค่3แล้วก็คือหมา กับแม่ยายคุยจักรยานหน่อยเจอบุหรี่บุหรี่นี่ฉันจะเก็บไว้เพื่อใคร <laughs> มันไม่มีอีกแล้วอ่ะ มันไม่มีอีกต่อไปอ่ะที่จะเอาบุหรี่นี่ไปทำอะไรอ่ะ จุยส์เอกันเหรอเอาไปดูด มัน เป่าไปโยดแล้วอ่ะก็น้ำมันจะหมดเดี๋ยวขอขับไปเอาให้หมดเลยแล้วกันแล้วก็ค่อยเติมเดี๋ยวจะได้คุ้มทีเดียวไปเลยแล้วเดี๋ยวผมจะค้นก่อนนะครับตอนนี้เนี่ยผมว่าจะค้นถังขยะสักทีเดียวเลยก่อนด้วยแล้วก็เดี๋ยวค่อยดื่มเหล้านะครับตอนที่ให้มันหลอดค่า happiness เนี่ยหมดหลอดไปเลยจะได้คุ้มๆใช้เหล้าทีเดียวเอาให้คุ้มไปเลยนะแล้วก็โอ้มีฮีใช้หวัดดีครับแม่งป้าอีกแล้ว คือป้าครับ ให้9 บาท ไม่9 บาทไม่คุ้มอย่างน้อยขอสัก11 บาทกำไรก็น่าจะประมาณ 3-4 บาทอยู่ นะแต่ว่าถ้าเกิดแค่9นี่ยังไม่ถึง10 บาทมันก็กำไรแค่ประมาณ2 เหรียญเพราะว่าเราต้องเก็บเอาไว้ซื้อล้อยางซึ่งตอนนี้มันลดลงมาเหลือ5นะถ้าเกิดเราซื้อตอนนี้แต่ว่าไม่ มันก็ยังขาดทุนอุ้ย น้ำมันหมด น้ำมันก็ยังเหลืออยู่อีกถังหนึ่งโอเคเอาไปแทนบุหรี่ครับบุหรี่นี่ฉันอุตส่าห์เจอมาเพื่อจะเอาไว้ให้เมียดูด <laughs> เพิ่มมะเร็งให้กับเมียแต่ว่าเมียหนีหายไปแล้วเมียบอก ที่ว่ากูหนีเนี่ยเพราะว่าเอาบุหรี่มาอัดปอดกูนี่แหละยับยับเลยตกลงมันเป็นเพราะว่าฉันผิดอย่างงั้นเหรอแต่ถึงหนีไปอ่ะถ้าไม่อยากดูดบุหรี่ก็บอกกันมาก็ได้อ่ะ โอ้ยเดี๋ยวนะขยะตรงนี้อีก2อย่างนั้นก็มีของขายแล้ววะ happiness ตอนนี้เริ่มจะไม่มีความสุขแล้วแต่ว่าไม่เป็นไรนะแล้วเราก็จะไม่ดื่มเหล้าด้วยนะเพราะว่า มันมีเหล้าฟรีนะที่ผับจากที่เราอ่านเมื่อ part ที่แล้วนะเราอ่านป้ายว่า free for beer นะอุ๊ยอันนี้เจอของไม่ค่อยดีเลยเว้ยเฮ้ย เจอกล่องลังหนึ่ง สวยแล้ว เริ่มไม่ดีแล้ววันนี้ตังค์เหลือ8 บาทด้วยแล้วถ้าเกิดวันนี้ไม่มีติดสินบนบอกเลยว่าชิบหาย <laughs> เฮ้ยเจอยาให้ตายเถอะ2 บาทยาขายไม่ได้ด้วย เรา drink ได้อย่างเดียว holy shit ตอนนี้มีตังค์อยู่10 บาทครับคือถ้าเกิดวันนี้เนี่ยมันไม่มีคนติดสินบนผมนะ เราก็พออยู่ได้อยู่ครับพออยู่ได้แต่ว่าผมต้องเก็บตังค์ไว้เข้าผับด้วย <laughs> มันไม่ได้เราอยากลอง dance ในผับมานานแล้วในเกมนี้นะแต่ว่าพอดีว่ายังไม่มีจังหวะให้เข้าซึ่งผมเชื่อว่า มันต้องใช้ตังค์ด้วยโดยฉันก็ต้องเหลือตังค์ไว้ประมาณ7 บาทก็เอาไว้จ่ายค่าเช่าบ้านด้วยในทุกๆวัน เพราะงั้นจะเหลือตังค์แค่3 บาทแต่ว่าบวกกับที่ทำงานด้วยอีก5มันก็จะเหลือ8 บาท ไม่รู้ว่าผับค่าเข้าเท่าไหร่เดี๋ยวคืนนี้เจอกันฉันจะมาเต้นเอาให้ตูดสะบัดเลยเว้ย รถสะบัดไปการทิ้งละ คือกินขยะยังเฉย รอยางแตก holy shit หรือว่านะผมเริ่มเดาแล้ว คือปกติล้อยางจะแตกไม่ตรงเนี้ยก็อีกประมาณ200 เมตรข้างหน้าตลอดเลย ผมเริ่มคิดแล้วนะว่ามันอาจจะไม่เกี่ยวกับที่เรารับคนมาก็ได้ครับ มันจะแตกทุกวันอยู่แล้ว ผมเดานะ เพราะว่าหลังจากเล่นวันแรกๆนี่ล้อยางมันก็ไม่เคยหยุดแตกอีกเลยครับแตกเอาแตกเอาแตกเป็นว่าเล่น คือเราต้องเสียตังค์ทุกๆวันเนี่ยในการซื้อล้อด้วยนะต้องมีตังค์พออีก5นะถ้าเกิดเรามีความสุขมากพอ แต่ถ้าไม่ก็11 บาท <laughs> เอ้ยแต่ช็อกโกแลตโอ้ฉันคิดถึงลูกของฉันน่ะที่ตอนนี้ไปเป็นปุ๋ยแล้ว อันนี้ก็กินเพิ่มค่าความสุขได้ แต่ว่าไม่ ฉันจะไม่กินน่ะสงสัยผมว่าถ้าเกิดเราเจอใครนี่เราต้องรับแล้วอ่ะไม่งั้น ใช่เพราะว่าล้อมันแตกหมด <laughs> ล้อมันแตกทุกที่ทุกเวลาทุกวันด้วยแต่ว่าส่วนใหญ่จะมาแตกแถวๆตรงนี้แหละบ่อยมากเย้มาถึงแล้วเดี๋ยวจอดก่อน เดี๋ยวไปค้นขยะก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยไปทำงานเพราะว่าจะได้ทีเดียวเลยแล้วก็เราก็จะได้ ไปผับนะจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาคุยขยะอีกทีเดียวเลยขยะ อันนี้ โอ้โห มันเละเล่นๆคิดซะว่าขำๆมันไม่เจอของเลยเอาไปขายเหลือตังค์แค่10 บาทแล้วเนี่ย สงสัยเกมแม่งรู้โอ้แกเริ่มจะเจริญแล้วดิแกเริ่มจะมีความสุขกับการใช้ชีวิตแบบนี้แล้วจ้ะนะ งั้นก็ drop ของมันน้อยๆหน่อยแล้วกัน <laughs> โอ้เกมนี่แกปรับเปลี่ยนกลยุทธ์อย่างนั้นเหรอ ขอบอกเลยว่าไรกันอุ๊ย ทำไมป้าเดินมาอย่างนั้นน่ะ เดินซะน่ากลัวเชียมาทำเรื่องขอย้ายแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะครับพอดีมีระเบียบการใหม่มันมาอีกแล้ว Only people from Amakov นะครับมีเฉพาะคนจากอามาครอฟเท่านั้นที่ต้องได้รับการฉีดวัคซีนจากประเทศอามาครอฟนะครับที่ว่าต้องฉีดส่วนประเทศอื่นน่ะไม่จำเป็นต้องฉีดก็ได้ โอเค เดี๋ยวขอดูหน้าก่อน อามาครอฟกันเลย อยากมาทำเรื่องย้ายประเทศกันเลยครับมาจากประเทศนี้ไม่มีพาสปอร์ตอ๋อมีไอ้ต้องพูดว่าไอ้บัตรนี่ตรวจชื่อถูกต้องอันนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีใบสีเหลืองแล้วนะแล้วก็อันนี้ยายแกก็ไม่ได้มาทำงานด้วยเพราะงั้นมีแค่3ใบก็โอเคเว้นแต่ว่าชื่อผิด หรือเปล่า เหมือนจะถูกต้องนะครับไม่ต้องตรวจเยอะแต่ว่าแค่ต้องจำ เขาเรียกว่า reverse นะจำแบบย้อนกลับนิดนึงเหมือนจะไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าขอตรวจ ร่างกายหน่อยนะ อาจจะยัดอะไรเอาไว้ ไม่มีรอดไปผมว่าคนนี้น่าจะผ่านได้ชัวร์ เชิญครับแล้วลองดูยายเดินดิ หลอนเนี่ย โอ้ขนลุกวูบวาบอะบอกเลยเห็นไหมผ่านได้มันไม่ขึ้นมาด้วยโอเค โอ้ สวัสดีครับพี่มีใบสีชมพูแสดงว่ามาทำงานสินะนี่ไง work งานเงี้ยเหรอ1 ปี งานอะไรอะ farmer ทำฟาร์มมาเหรอ กูขอแนะนำเลยนะครับที่นี่มีหญ้าไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์สักเท่าไหร่กูลองเลี้ยงดูแลตาย2เลยนะทั้งไก่ทั้งวัว แนะนำถ้าเกิดจะมาทำฟาร์ม แล้วก็นี่เขาบอกว่าจากประเทศเนี่ยจากประเทศอมาครอฟเนี่ยก็คือต้องฉีดวัคซีนซึ่งแกไม่มีใบเหลืองนะ ไม่มีใบเหลือง ดีที่ไม่ต้องเป็นเป้าซ้อมยิงนะยังดีที่แค่โดนส่งกลับบ้านไป นี่เน่ แล้วก็ next next man เอ้ยแต่อาจจะเป็นนักโทษผมลืมตรวจนักโทษนะแต่ว่ายังถูกอยู่ โอ้ตะกี้ลืมตรวจนักโทษ เดี๋ยวเจ๊ ทำไมหน้าตาเหมือน ใน <laughs> เหมือนในใบประกาศหยาบเลยอะเจ๊ เหมือนจะมาทำงาน2 ปีแล้วใช้หัวสั่นอย่างนั้น เหมือนคนนี้เลยอะแต่ว่า คลุมหัวไว้อะนั่นมันเหมือนวิกเลยนะหรือไม่ก็มึงไปเหลาไม้มาเอามาคลุมทำเป็นวิกหรือเปล่าอันนั้น ฉันว่านะชื่อครูคริน อันนี้ชื่อเอมม่าโอ้รอดไป อันนี้มาจากประเทศ ฉีดวัคซีนมาแล้วโอเคครับมาจากประเทศอันนี้นะครับ เอามาครบ ขี้เกียจจะเรียกชื่อมากเลยชื่อชู13 12เป็นนักตรวจโภชนาการนะครับหมายเลข ถูกต้อง131257 131257ถูก เหมือนจะไม่มีแบบเมหลังๆนี่เหมือนคือเขาไม่ค่อยพกอาวุธกันเข้ามาเลยอะเหมือนแม่งรู้กันแล้ว <laughs> ว่าไอ้ประเทศบ้าเนี่ยมันจับเป่าจริงๆเนี่ยถ้าเกิดตรวจอะไรคือถ้าเกิดฉันเผลอพกมีดอีโต้เข้าไปสับหมูหน่อยนึงก็โดนเนี่ยใช้ได้นะว่าเรียนรู้สินะใช่เพราะว่าข้างหลังซุ้มแล้วนี่หลุมศพเพียบเลย เหมือนจะรอดนะคนนี้ next ฉันมาทำธุรกิจอะฉันเป็นช่างตัดเสื้อจะมาเป็นช่างตัดเสื้อประเทศกูนะ กูตรวจก่อนเลย <laughs> ก่อนจะตรวจชื่อเนี่ย พอดีประเทศผมมันไม่มีอะไรเลยสิ เป็นช่างตัด2 เดือนโอเค เป็นอาชีพช่างตัดมีใบ สีม่วงผมว่าสีม่วงแหละนะมันไม่ใช่สีชมพูก็ถือว่าถูกต้อง ถูกต้องดี โอ้เลิกงานแล้ว รวดเร็วจังเว้ยวันนี้แต่ว่ามันชิบหายตรงที่ ไม่มี <laughs> ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ เวลาได้เพิ่มมาอีก5 บาทเหมือนจะถูกหมดด้วยนะครับไม่มีปัญหาอะไรอ่ะ รีเจ็คไม่มีใครยัดตังค์ผมเลยอ่ะโอ้อะไรวะวันนี้เนี่ยใครก็ได้ติดสินบนกูด้วย <laughs> ฉันหิวกระหาย พี่ก็พยักหน้าซะ คอแทบหักแล้วมั้งนั่น น่าจะผ่านไปได้ครับแล้วไม่มีไอ้นี่ด้วยนักโทษมันให้เรา สรุปมันให้เราดูทำไมวะเนี่ย ผ่านไปได้ นี่ไงมันไม่ขึ้น โอเค ประเทศนี่ไงมีหลายประเทศเลยเว้ย แต่จบแล้วนะครับสำหรับวันนี้ เอาละถึงเวลา ไปเที่ยวผับแต่ว่าไปไม่รู้ได้เปล่า17 บาทเนี่ยผับมันเท่าไหร่วะผับมันกี่บาทอะ ไม่รู้นะแต่ว่า แม่งต้องไป <laughs> แบบโอ้พี่ตังก็แทบจะไม่มีแล้วยังจะไปเที่ยวผับอีกเหรอชีวิตมันต้องแดนซ์บ้าง จะให้ฉันทำแต่งานเครียดตายจริงๆแล้วเนี่ยเราน่าจะรับมาสักคนหนึ่งก่อนด้วยเนี่ย น่าจะรับมาตอนแรกผมไม่รับร่วมเห็นว่ามันได้เงินน้อยไงแล้วเดี๋ยวมันจะไม่คุ้มกับค่าล้อยางแตกแต่ว่า ตอนนี้ผมเริ่มคิดแล้วไม่เกี่ยวกับล้อยางนะเกี่ยวกับวัน <laughs> ไม่แตกทุกวัน ล้อยางเนี่ยแตกทุกวันแล้ว นี่มาถึงแล้วอู้ข้างนู่นชั้นบนน่ะเต้นกันโยกกันมันเลย อยากเต้นบ้างเพลงเปิดโคตรมันเลยเว้ยเฮ้ย ตุ้มตุ้มไปดู ขอแอบส่องหน่อยขอแอบส่อง นู่นแน่ชั้นบน <laughs> โอ้อยากด้วยเห็นแล้วเครียดว่าอยู่บ้านเมียก็หายลูกก็ตายลุงก็หายอีกด้วย พี่ครับถ้าเขาเท่าไหร่อ่ะวาย10 บาท เหลือตังค์7 บาท แม่งเป๊ะเลยนะนั่นคือมันคาบเส้นเลยอะแต่ว่าพรุ่งนี้ล้อยางก็น่าจะแตกอีกครับ ผมว่านะ ล้อยางแตกอีกแน่ๆเลยผมว่าค่อยมาพรุ่งนี้จะดีกว่า พรุ่งนี้ เพราะว่า ถ้าล้อยางแตกอีกอะ เราก็ไม่มีตังค์ซื้อล้อแล้วไง อันนี้เราต้องเก็บตังค์ไว้จ่าย7เดี๋ยวไปซื้อล้อ5ก็หมดแล้ว10 บาทใจเย็นน้องชายนายคงไม่อยากจะเดินไปทำงานหรอกโอ้มันทรมานอยู่นะนั่นเดินจากบ้านไปทำงานอ่ะไกลอยู่เพราะงั้นผมเลยคิดว่าเดี๋ยวค่อยพรุ่งนี้ละกันนะค่อยพรุ่งนี้อีกทีพอดีว่าตังค์ไม่มีวันนี้มันเจอแต่อะไรก็ไม่รู้ครี่ในถังขยะมึงเอาไปทิ้งโถส้วมสิว่ามึงจะเอามาตูดหย่อนลงถังขยะทำเพื่อ พวกหอยหลอดเอ้ย <laughs> กูด่าไอ้ที ลงจากรถหน่อยครับ ขอไปซื้อล้อแต่ก่อนซื้อล้อโอ้โหต้องทำให้ตัวเองมีความสุขไว้ก่อน สักสุกไป เพิ่มมานิดหน่อยเองอะสุกไม่พอ เอาอีก โอ้ยเมานิดๆแหละ แต่ว่า อย่างช็อกโกแลต happiness กินช็อกโกแลตหน่อยละกันเพิ่มมา ถึงจะไม่เต็มหลอดแต่ก็น่าจะซื้อในราคา4 บาท ได้อยู่ ซื้อเลยเหลือจัง13 บาท อันนี้ยัง4กับ3เอ้าไม่ฟรีแล้วเหรอถังละ8 บาทลดลงมาเหลือ4แล้ว ผมว่าทำไมมันไม่ฟรีแล้วเนี่ย happiness เราก็จะเต็มอยู่แล้วนะ ผมว่าแรกๆนี่มันบั๊กหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ว่ามันบั๊กหรือเปล่านะที่มันแจกฟรีเลยอ่ะ ถ้าแม่งอยู่เหมือนกัน ก็นะจำมันเถอะอ่ะงั้นก็กลับบ้านวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ผมต้องมารอลุ้นเลยว่า status มันจะขึ้น status ลุงเนี่ยว่ายังไง ลุงหนีหรือลุงตาย <laughs> อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าเมียหนีไปคนเดียวแต่ว่าลุงอ่ะแกไม่ได้หนีแกไปทำงานแต่ว่ายังไม่เจอเลยลุงอ่ะ พรุ่งนี้ถ้าลุงยังไม่กลับบ้านนี่ก็คิดได้แค่ว่าลุงเป็นบุคคลหายสาบสูญ มาแล้วครับจอดเอียด ลุง ยังไม่เข้า ชิบหายแล้ว ชิบหายแบบชิบหายอ่ะ ลุงเขาจากไปแล้ว หายไปเลยอ่ะ ไม่กลับบ้านอ่ะ เฮียหรือว่าลุงแบบว่าพอแบบว่าไปทำงานได้ตังมาเสร็จแล้วแบบ เอาไปเที่ยวดีกว่าอะไรอย่างงี้หรือเปล่า ลุงแกคงไม่กลับบ้านอ่ะนอนนอน ลองดูดิ วันนี้ลุงจะขึ้น status ว่ายังไงลุงหนี <laughs> กูว่าแล้ว ไม่เหลือเหี้ยอะไรแล้วเนี่ยลุงแม่งก็หนีไปแล้วอ่ะ My God มึงขึ้นมาแจ้งบอกด้วยมึงไม่ความหวังกูทำไม ไม่มีอีกแล้วบ้านหลังนี้ มันไม่เหลือเชี่ยอะไรแล้ว <laughs> มันไม่มีอีกแล้วแม่ยายกลับบ้านกลับช่องหน่อยก็ได้ลุง แม่ง ลุงหายยาวเลย โอ้หมา ไม่ได้ให้ข้าวมันสักพักแล้ว แป๊บนะแล้วก็ไม่มีใครกินข้าวด้วย เพราะว่า <laughs> ไปส่งแล้วแป๊บนึงครับให้อาหารหมาดีกว่าตอนนี้ฉันมีเพื่อนแค่หมาแล้วอ่ะ กินลูก เพิ่มเลือดเชี่ยโคตรเยอะ โอเคหมาบอกเฮ้ยกูไม่ได้กินข้าวตั้ง2 วันขอโทษวันนี้ว่าชีวิตฉันยุ่งๆไปหน่อยอะนะก็เลยลืมอ่ะขอโทษด้วย แต่วันหลังจะไม่ลืมแล้วเจอกล่อง ขวด กล่อง มันต้องแบบนี้สิวะ <laughs> จะเจอของให้มันคุ้มๆมันต้องแบบนี้ นี่แหละคุณค่าที่คุณคู่ควร หวังว่าวันนี้จะมีเงินพอที่จะจ่ายทั้งค่าเช่าบ้านแล้วก็ค่า <laughs> เข้าผับนะ ผมว่าน่าจะพอแหละเพราะว่านี่เกริ่นมาก็เจอกล่องลังกับขวดและขวดขายได้3 บาทเนี่ยกล่องลังขายได้2เหอะแล้วก็ทุกวันเนี่ยจะมีคนมาแบบว่าโบกรถอยู่ด้วยฮีใช้อะคนนึง เพราะฉะนั้นน่าจะพอนะเว้นแต่ว่าจะโบกตรงไหนนี่แหละ ถ้าเกิดไม่มีตรงนี้แสดงว่าไปโบกใกล้ๆแน่ๆเลยว่ะแล้วมันจะได้ตังค์น้อยนะคือถ้าเกิดเดินทางใกล้อ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะหาจากถังขยะวันนี้เนี่ยฉันว่าน่าจะดวงดีแต่ขยะเยอะ ฉันว่าน่าจะค้นถังขยะเจอของดีๆเยอะอยู่ แล้วก็เอาของมาขายก่อนเลย ลุงเอาไปเลยกล่อง2 กล่องแล้วก็ขวดอีก1 ขวด นี่ บุหรี่เราเอามาดูดเองก็ได้แล้วนะผมว่า ไม่ต้องเอาไปให้ <laughs> ไม่ต้องเอาไปให้เมียแล้วเพราะไม่มีแล้วตอนนี้ผมเป็นโสดแล้วนะครับส่วนเหล้าก็ไม่ต้องซื้อเก็บไว้ให้ลุงและ แดกแม่งคนเดียวนี่แหละแล้วก็ถังขยะอีก2ถังตรงนี้แหละ กองเงินกองทองของฉัน ขอให้เจออะไรดีๆโอ้ ลีเชด ถังนี้นี่หนักกว่าถังเมื่อวานอีกนะคือถังเมื่อวานมันยังพอมีของอะแต่ถัง เอ้ย อีกเอ้ยหมดแล้ว เล็กขายไปเลย4 บาท ได้มาเป็นทั้งหมดขอวันนี้เนี่ยเกิน20 บาทผมก็อุ่นใจแล้วนะถ้าเกิดเกิน20อะเราก็สามารถเข้าผับได้แล้ว เข้าผับได้แล้ว นี่ไงฮีใช้อยู่ใกล้ๆ6 บาท ผับอยู่ใกล้ๆนะครับ ดีเจ หูได้ตังค์นิดเดียวเองอะแต่ว่าก็ไม่เป็นไร6 บาทก็บวกกับที่ทำงานอีกด้วยแล้วก็อีก2ถังที่เรายังไม่เจอข้างหน้า ก็โอเคนะก็โอเคอยู่แหละ แต่ยางอย่าเพิ่งแตกนะไปแตกใกล้ๆจะได้คุ้มๆหน่อยล้อข้างนี้เนี่ยกูเพิ่งซ่อมไปเมื่อวานเองมันก็แตกบ่อยจากมีใครมาเจาะรูยางกูเนี่ย มาถึงแล้วเจ๊ครับผมขอบคุณมากเย่ ข้างบนน่ะฝากเต้นเผื่อผมด้วยเดี๋ยวคืนนี้เจอกันไม่สิเดี๋ยวเย็นนี้เจอเลยตอนเย็นผมจะมา dance ด้วยพอดีเพิ่งเก็บตังค์มาจากเจ๊แหละได้มาครบแล้วเกิน20แล้ว <laughs> เกิน20แล้วจะมา dance เอาไว้ตูดอยู่แล้วก็อีกหนึ่งถังตรงนี้ ขอของดีๆหน่อย โอ้โห เอาเหอะ2 บาทก็ยังดี เฮ้ยแล้วก็วันนี้ ล้อยังไม่แตก เฮ้ยเป็นไปได้ปกติขับมาถึงตรงเนี้ยล้อแม่งจะต้องแตกแล้ว แต่วันนี้ไม่แตกแวบ เป็นปาฏิหาริย์ <laughs> ก็ดีจะได้ไม่ต้องซ่อมบ่อยไม่แต่เดี๋ยวก็น่าจะได้ซ่อมแหละแค่วันนี้มันอาจจะแบบว่าโอ้ล้อก็แตกมา3 วันติดแล้วเหรองั้นกูเว้นให้สักวันแล้วกันอะไรอย่างงี้ ก็ดีครับพี่ ช็อกโกแลตบุหรี่แต่ว่าขอตังค์ได้เปล่า ขวดเอาไปขายเงี้ย ช็อกโกแลตบุหรี่อย่างงี้เอามาไม่เยอะแยะ เหลือแค่ขวดแล้ว โอ้ช่องเต็มงั้นก็ดูดบุหรี่แล้วกันสักจุยส์ เพิ่ม happiness มาโอเค แล้วก็ขวด มันต้องเอาตังมาสิครับต้องเอาตังสิพวกของเนี่ยกู <laughs> พอแล้วเยอะเกินไปแล้วแล้วก็ทำงานโอ้ชีวิตวนลูปฉันอยากจะเหมือนเมียฉันจริงเลยอะที่เขาหลบหนีไปได้แล้วก็ลุงกูด้วยหวัดดีครับพี่มาทำงานเป็นคนขับรถเหรอครับ มาทำงานเป็นคนขับรถ6 เดือน driver ขอสแกนก่อนเว้ย เฮ้ย อะไรอะ ตะกี้อะไรอะ สแกนแล้วไม่มี ตะกี้โดนคอมพิวเตอร์นะ ข้อจำกัดที่เฉพาะชาวโซชิที่ต้องสวมหน้ากากเนี่ยถูกยกเลิกแล้วนะครับโอเค แล้วก็การฉีดสำหรับประเทศอามาคอฟนี่ก็ถูกยกเลิกแล้วด้วยเช่นกันอ๋อโอเค ก็คือประเทศโซชิเนี่ยเขาไม่ต้องสวมแมสและส่วนประเทศอามาคอฟนี่ก็ไม่ต้องมีใบตรวจวัคซีนแล้วนะครับ แล้วก็ <laughs> อีตาคนนี้อีกแล้วอ่ะฉันจำได้ว่า part ไหนสัก part นึงแกโดนเป่าไปแล้วนี่หว่า แกกลับมาได้อย่างนั้นเหรอกลับมาจากความตายอ่ะหรือว่าเป็นพี่น้องกันอ่ะ เหมือนจะไม่มีปัญหาคนนี้ผ่านไปได้ครับ เย่บอย อย่าขึ้นมานะโว้ย อย่าเด้งขึ้นมานะแบบตึ้ง ไม่แหละ next เด้งไหม ไม่เด้งแสดงว่าผ่านโอเคสวัสดีครับเจมาทำงานแกงานอะไรฉันมาทำงานเป็นทหารค่ะ โว้วทหารเชียวรับใช้ชาติ5 ปีเฮีย สุดเจ๋งหลังๆนี่เหมือนจะไม่ต้องสแกนแล้วแฮะเพราะว่าคนทำเกมขี้เกียจปั้นโมเดลดูโมเดลดิอะโธ่ ขยันหน่อยดิ เฮ้ย ไอ้นี่ผิด เอาล่ะสงสัยได้กลับบ้านนะครับหมายเลขผิดอะโทษทีไม่ให้ผ่านเอาไป next man อันนี้เหมือนยายจะบอกว่ามาเยี่ยม ยายเหมือนจะไม่มีปัญหานะครับ สแกนเฮ้ย ปัญหา <laughs> แม่งแบกมาเป็นลูกเลยเอาละครับปัญหานี่จะไม่ใช่เรื่องของผมอีกแล้วจะไปเป็นของคนที่จะจับป้าไปยิงเป้าขอโชคดีไว้นะมันไม่ใช่ระเบิดมันเป็นนาฬิกา เอาไปยิงเป้าซะแม่ก็ไม่ได้เจอมาสักพักแล้วเนี่ยหลังๆมีแอบมาเนียนนิดหน่อยด้วย โป้งแมน ซาโยนาระ เฮ้ย ลุง บัตรนี่ของใครอ่ะ หน้าตาเหมมีจำสลับบัตรโทษทีว่าลุงไม่ให้ผ่านนะ หน้าไม่เนียนด้วย คือคนละเชื้อชาติเลยเนี่ย <laughs> ดาวเวียงอันนี้ลุงหรือเปล่าโอ้ลุงตอนหนุ่มๆอ่ะนะกูไม่ได้กินหญ้านะลุงบอกก่อนเดี๋ยวขอตัวอีกทีดิไปเป็นเป้าซ้อมยิงดีเปล่า ไม่มีรอดไปเอ้ยอันนี้มันปั๊มผ่านนี่หว่าเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เอ้ย <laughs> ปั๊มซับ ดีแน่ปั๊มซับไปด้วยปั๊มหน้าลุงด้วยดีเด้ทีเดียว กลับบ้านไปเอ้ย โอ้ ผิดอะไรอะ รูปถ่ายไม่ตรงเอ๊ะผมก็ปั๊ม ไม่ให้เข้าไปนี่ มันก็ถูกแล้วอะแต่ว่า เอ้าลุงแกก็เดินกลับไปแล้วนะ คือผมปั๊มทับไปแล้วอะ ช่างแม่งเถอะนะ เพราะว่าผมตื่นเต้นกับวันนี้มากกว่าเราจะไปดึง <laughs> เราจะไป dance กันซะหน่อยนะแล้วก็น้ำมันหมดพอดีด้วย เดี๋ยวนะผมมีถังสำรองหรือเปล่าวะ เหมือนจะไม่มีไหม เฮ้ยไม่เพิ่งเจอมา โหลดไป <laughs> แต่ว่าอันนี้ให้รถมันไหลไปก่อนจะได้ประหยัดน้ำมัน ประหยัดน้ำมันไป ให้มันไหลไป เผลอๆแม่งไหลไปจนถึงบ้านกูเลยไหมเนี่ย ไหลเร็วไหลดี นี่ไงยังมีน้ำมันอยู่ ฟิลเลยปะ ไม่ต้องลงจากรถ ไม่มีเสียงเครื่องด้วยแต่ขับได้ มันคือรถเทสลานะครับรถที่เรียกว่าเงียบที่สุดแถมเติมแบบไม่ต้องลงรถด้วยเป็นไงโคตรเฟี้ยวแถมรถโคตรเงียบมันเป็นรถรุ่นสาย stealth นี่มาถึงแล้ว แล้วก็จอดแล้วเดี๋ยวเติม engine oil เลยด้วยนะครับน้ำมันหมดแล้วจะได้ลดช่องด้วยตอนนี้ช่องแน่นๆนะ engine oil มีอยู่3ไอ้นี่มีอยู่2ได้แหละ engine oil เติมโอเค ก็พี่เอาตังค์ไปเลย10 บาทขอเข้าไป โอ้นายก็ยังอยากจะหาตังค์เข้ามาเนอะเอาเชิญ เย่ จ่ายไป เหลือ15 บาท นี่ไงเจ๊คนนี้อุ๊ยเล่าอะไรนี่ไงชิปเอาที่โปรโมทว่าเราฟรีตลอดงาน สักขวดสวัสดีครับเจ๊แต่ว่าทำไมเจ๊ยืนอย่างนั้นวะเชี่ย มายืนแล้วแบบ หนังผีอะ พอเดินใกล้ๆคุณครับเป็นอะไรหรือเปล่าพอเราแตะไหล่ปุ๊บหันมา Hello motherfucker <laughs> กูเหมือนพร้อมจะโดนเนี่ย เอ๊ะเจ๊ครับ หุย เชี่ยหาย เดี๋ยวนะ เจ๊คนนี้ที่เรารับขึ้นรถมาทุกๆวันนี่ว่า แล้ว พอเราเดินเข้าไปใกล้หาย เชี่ย ผมว่ามันเป็นกิมมิคเกมแน่ๆเลยแถมไฟสีแดงด้วยแล้วเจ๊ยืนอยู่คนเดียว พอเขา <laughs> เอาละกูเจอผีที่รับว่านี่ที่เราคุยนี่คือผีแล้วข้างบนนี่ ไม่มีเลยครับไม่มีเจ๊คนนั้นเลยเฮ้ยมีนู่นไง ทำไมยืนหันหลังอยู่อะ What คือตอนนี้กูเริ่มไม่ค่อยสนที่เต้นๆกันอยู่แล้วอะกูสนเจ๊นี่ซะมากกว่าแล้ว เดี๋ยวก่อน เชี่ย ฟุ้ง สงสัยกูโดนแล้วว่ะโดนกลางวันแสกๆเลยด้วย เนี่ย เจ๊ วุม เชี่ยอะไรที่เต้นซะมันมากพี่เต้นซะเอวแทบหลุดอ่ะ ดูโยกดูโยกโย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 ปะปานฉะนั้น โอ้ยพี่โยกมันผมใจสั่นหมดแล้วอ่ะเจอผี <laughs> พวกนายทุกคนฟังกูนะมีผีอยู่ใต้ตีนพวกมึงทุกคนเลยลงไปก็ระวังกันด้วยล่ะเจ๊แกจะขอติดรถมึงไป ผมมาแล้วครับ ที่มีดีก็แค่เหล้าฟรีนี่แหละแต่ที่เหลือไม่มีอะไรเลยนะมีดีนิดนึงตรงผี <laughs> สยองนิดๆนะ เชี่ยคุณลองคิดดูแล้วกันนะคุณรับคนคนนั้นน่ะขึ้นรถเกือบทุกวันน่ะ แล้วมารู้อีกทีว่าเรารับผีขึ้นรถไปส่งอ่ะเชี่ยหลอนอยู่นะ แล้วไฟแดงด้วยตอนที่อยู่ข้าง น่ากลัว น่ากลัวจริงอ่ะผมพูดเลย เชี่ยกูไปแล้ว เชี่ยไปแล้ว คือเหล้าฟรีมันมีดีแค่เหล้าฟรีแหละแล้วเรามาดื่มไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันเพิ่มจนเต็มหลอดอ่ะแต่คุณรู้อะไรไหม เราสามารถกินให้ค่า happiness เต็มหลอดได้โดยที่ซื้อเหล้าขวดละบาท4ขวดได้ ก็คือจ่ายแค่4บาทก็ซื้อเหล้าได้แล้วแล้วก็กินหลอดค่าความสุขก็เต็มหลอดแล้ว ส่วนเข้าไปในผับ10บาท เจอผีด้วยผมก็ได้แต่แบบว่า <laughs> อ๋อโอเค กูจะได้ไม่เข้าไปอีก หลอนด้วยและผีก็ไม่เต้นเลยอ่ะ ผีคอยวิบวับวิบวับกูชั้นบนชั้นล่างอะไรนักหนาแต่ว่าถ้าเกิดถามว่าถ้าเจอผีอีกจะรับขึ้นรถอีกไหมรับเสียบคือผีเขาก็ให้ตังค์เราด้วยรออะไร มาเลยครับผม sweet home คืนนี้จะหลับลงให้นะ เชี่ยเขาอาจจะมายืนรอเราอีกก็ได้แล้วก็คอยโบกรถ ให้ใครขับไปส่งเรื่อยๆ ทุกวันทุกวัน เขาทำอย่างนั้นลืมเอาของไปขายพอดีมัวแต่หลอนอยู่นะให้ตายเถอะ เดี๋ยวแต่แม่ยาย นอนนะครับ Game over you wake up the morning and <laughs> everyone dead อ่ะ โอ้แล้วก็สติของคุณแตกสลายมีอาการภาวะซึมเศร้าอย่างรุนแรงตะกี้แล้วก็คุณเป็นบ้าอยู่ในบ้านหลังนั้นแล้วคุณก็ซีม่วงเท่งอะครับ กูตาย <laughs> สรุปนะครับเกมนี้นี่จบแบบ bad end นะครับแต่ว่าก็ไม่ถึงกับ bad end ทีเดียวนะเพราะว่ารอดไป2คนนะคนในบ้านรอด2ตาย3หมาผมว่าก็น่าจะรอดด้วยพอเห็นว่าเจ้าของตายแล้วกูก็แดกมึงนี่แหละเป็นอาหารแล้วถ้ามันกินหมดเสร็จเนี่ยมันก็คงจะไปเดินในเมืองนะไปหาคนเลี้ยงต่อไปฮะ ใช่ครับ กูแดกแล้วก็มันลบ save ผมไปเลยด้วยนะเกมดูดิ continue ต่อไม่ได้ <laughs> โอเคเลย โอเคครับผมก็สำหรับเกม Border Officer นะครับสำหรับ part นี้นี่ก็คงจะเป็น part สุดท้ายแล้วนะครับเพราะว่าก็ไปเกิดใหม่เรียบร้อยนะครับตายทั้งบ้านรอดอยู่2คนก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้ต่อในโปรเจกต์เกมหน้านะครับผม โอเค ผมก็คงจะเป็นผีเฝ้าบ้านเหมือนกับเจ๊แหละที่เป็นผีเฝ้าผับอะนะ คล้ายๆกัน